คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่ฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล ลมพัดแรงจนเสียงกิ่งไม้เสียดสีกับผนังห้องเช่าราคาถูก ที่ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ดัง ครืด ครืด ตลอดเวลา ฉันชื่อเมย์ พนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่ตัดสินใจเลือกห้องนี้เพราะราคาที่ถูกจนน่าประหลาดใจ แลกกับสภาพตึกเก่าคร่ำครึที่ตั้งอยู่สุดซอยเปลี่ยว ขณะที่ฉันกำลังนั่งเช็ดผมอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแปลงไม้เก่าๆ ที่ติดมากับห้อง สายตาก็พลันไปสะดุดกับเงาสะท้อนในกระจก เป็นเงาสีดำตะคุ่มยืนอยู่ที่มุมห้องด้านหลัง แต่พอฉันหันขวับไปมอง กลับว่างเปล่า มีเพียงความมืดและกลิ่นอับชื้นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่เงาจากเสื้อผ้าที่แขวนไว้ แต่แล้วหัวใจก็เกือบจะหยุดเต้นเมื่อได้ยินเสียง แกรก แกรก เหมือนเล็บคนกำลังขูดลงบนพื้นไม้จากใต้เตียงที่ฉันนั่งอยู่ เสียงนั้นมันชัดเจนจนฉันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ผ่านขาเตียง ฉันนั่งตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดช่วง พยายามรวบรวมความกล้าก้มลงไปมองใต้เตียงช้าๆ ในจังหวะที่หัวใกล้จะถึงพื้นนั่นเอง ไฟในห้องก็ดับพรึบลง พร้อมกับเสียงฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหว ในความมืดสลัวจากแสงฟ้าแลบแป๊บๆ ฉันเห็นมือเหี่ยวๆ ซีดเผือดข้างหนึ่ง ยื่นออกมาจากใต้เตียง และพยายามจะคว้าข้อเท้าของฉันไว้ ฉันกระโดดพรวดออกจากเตียงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด วิ่งไปที่ประตูห้อง แล้วบิดลูกบิดอย่างบ้าคลั่ง แต่มันล็อกตายทั้งที่ฉันไม่ได้ล็อก เสียงหัวเราะแหลมเล็กดังก้องขึ้นจากทั่วสารทิศในห้อง ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ ฉันทรุดตัวลงพิงประตู พลางหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายส่องไปที่เตียง สิ่งที่เห็นทำให้ฉันแทบเสียสติ เพราะบนเตียงที่เคยว่างเปล่า บัดนี้มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนอนเปื้อนเลือดนั่งหันหลังให้ฉัน ผมยาวสลัวของเธอค่อยๆ เคลื่อนไหวตามการหมุนของคอที่บิดผิดรูป จนมาสบตาฉันในที่สุด ใบหน้านั้นไม่มีดวงตา มีเพียงหลุมดำโบ๋ที่มีน้ำเหลืองไหลซึมออกมา เธอเริ่มคลานลงจากเตียงด้วยท่าทางประหลาดเหมือนแมลง พร้อมกับเสียงกระดูกลั่นเปรี๊ยะๆ ตลอดเวลาที่เธอขยับเข้ามาหา ฉันกรีดร้องจนสุดเสียง พร้อมกับใช้ไหล่กระแทกประตูสุดแรงเกิดจนกลอนประตูหักกระเด็น ฉันวิ่งออกจากห้องโดยไม่คิดชีวิต ลงบันไดมาถึงชั้นล่างในสภาพหอบเหนื่อยและสั่นเทิ้มไปทั้งตัว ลุงยามหน้าตึกที่เห็นสภาพฉัน รีบวิ่งเข้ามาถามด้วยความตกใจ พอฉันเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ลุงยามก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วพูดด้วยเสียงสั่นๆ ว่า ห้องนั้นเจ้าของเก่าเขาไม่ได้ย้ายออกหรอกนะหนู แต่เขาผูกคอตายอยู่ใต้เตียงนั่นแหละ แล้วที่ห้องมันถูกก็เพราะไม่มีใครอยู่ได้เกินคืนเดียวเลยสักคน คำพูดนั้นทำให้ฉันขนลุกซู่ไปทั้งตัว และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงไม้ลั่น หรือเห็นเงาสลัวที่มุมห้อง ภาพใบหน้าที่ไม่มีดวงตานั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนฉันอยู่เสมอจนถึงทุกวันนี้